ตอนนี้ผมจะมาเล่น โอเคกดตกลงกันซึ่งวันนี้สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแต่วันนี้เราจะเล่นโปเกมอน ขั้น แบบมันเป็นทีมนะซึ่งทุกคนว่าต้อง ต่อสู้กันนะครับเหมือนใน ROV นั่นแหละ ซึ่งจะเป็นฝ่ายไหนนะครับฝ่ายแรกนะครับมันจะเป็นสีฟ้าแต่ที่จริงมันกลายเป็นสีม่วง ก็ฝ่ายที่สองเนี่ยก็เป็นสีแดงซึ่งจริงๆก็มันเปลี่ยนเป็นกับสีส้มนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go ว้าว เอาละครับตอนนี้เราไปอยู่ที่เกมนะครับ เอาแหละถึงเวลาที่ฉันจะต้องกำจัดแล้วแหละ ซึ่งในวันนี้ผมจะไม่เล่นตัวละครอะไรกันดี <laughs> ซึ่งไม่มีเวลาตอนนี้ ก็ดาวน์โหลดให้มันเสร็จก่อนเน็ตกูกากชิบหาย เอาละนะครับตอนนี้เราไปอยู่ที่เกมเรียบร้อยแล้วครับซึ่งเป็นไงตัวละครเป็นแบบนี้ และแถมมีโปเกมอนที่ต้นท้ายว่าปิกาจูปิกาจูน่ารักมากชิบหาย อ่ะกดลุยกันเลย เหมือนใน ROV เป๊ะๆแต่แค่มันเปลี่ยนจาก ROV กลายเป็นโปเกมอนซะงั้น <laughs> โอเคลุยกัน ซึ่ง สมชื่อแบบนี้ <laughs> ตอนนี้เตรียมพร้อมมันสักตกลง ซึ่งผมอิจฉามากเลยครับ ซึ่ง เริ่มจากแรกก็ผมประมาณนี้แหละได้ยินเสียงคนสัตว์ <laughs> ซึ่งผมอายมากเลยก็ไม่เป็นไรช่างมัน มาผมจะเลือกเบรสละกัน ซึ่งมันตัวโปรดของผมเลย เสียงกีปันโพมอะ <laughs> หาว่ามันเถอะ จัดไป เรียกเธอก่อนเลยเธอเป็นคนเก่งมาก เธอแค่ไหนเธอก็ เอสบอลนะครับตัวเธอเป็นหลัก เป็นประเทศไฟนะ ประเทศไฟ เบลส เบลส เสียงมันขึ้น <laughs> ไอ้เหี้ย กูต้องเลือกก่อน ไปอย่างนี้ มีทุกคนเลย skin นะแต่ผมไม่มี skin อ่ะไอ้เหี้ย ชิบหาย กูเราสู้กับไอ้นี่อีกแล้วหรือ สามตัวนี้มันมาโคตรบ่อยสุดๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละคือผมอ่ะมัน เป็นเสาหลักไฟ ก็ได้แหละ แต่สีมันไม่ครบ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเกือบจะสีครบละแต่สีที่มันเจอสีแดงเนี่ย พร้อม ไปเลยโอ้ย อันนี้ แล้วมันจะกดเพื่ออะไรวะ สีแดง เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆ ROV มากเลยทุกคนเนี่ย ไฟ จับได้ ผมไม่ได้ไป เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า ซึ่งวิธีหามันแรกเนี่ย มันก็คือเราต้องให้ถึงเต็ม เตะต่ำ เตะต่ำเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะ เชื่อมต่อเมื่อกี้ โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย เน็ตกาก เน็ตกาก ชิบหาย ชิบหายแล้ว ไม่ได้ รีบโกยกัน โกยกด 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 จุบเลย เก็บดีๆ เร็ว มาดิ แต่มึงสู้กูดิ สู้กูไม่ได้หรอก เขายิงกูสาวหลักไฟดีกว่า อยากสวมหน้าเลย ไอ้นี่มันตัวโหดด้วย ถ้าเป็นเสาหลักน้ำผมโดนไม่ได้แน่นอนเลย มาดิ มาดิ ไปเร็ว ไปเร็วมาก แม่งเคลื่อนที่ช้า โอ้ย มีตัวหนึ่งที่แบบมันให้เคลื่อนที่ช้าชิบหาย โอ้ย ตาย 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 ต้องรีบโกยก่อน โอ้ย ชิบหาย เคลื่อนที่ช้ามาก โอ้ แม่ง ผมยังไม่ถึงเลเวล 5 เลย เฮ้ย เย็ดแม่ ให้ทุกคนไปเฝ้าทีนะ ผมเฝ้าแทนไม่ได้ ชอบมาตรงนี้บ่อยอ่ะ ก็ประมาณนี้ เอ้ย เน็ตกากเลย ถ้าเน็ตกากมันเป็นต้นไม้สีแดงมันจะเป็นยังไง น่าจะกลัวละ แดงมาแล้วจ้า ไอ้เหี้ย เน็ตกากชิบหาย โอ้ อย่าทำแบบนี้ เออ กูเน็ตกาก รอก่อนนะครับ โอเค แต่กลับมาได้สักที กูเน็ตกากชิบหาย โอ้ สู้ได้เหรอเนี่ย เยอะมากเลย ไปสู้ได้แล้ว ปัง มันไส้มากเลย ไส้ เจอกูเลย ไป ไปนะ มา สำหรับไฟ น้ำแข็งมันละลาย แล้วแม่งมันหนักอยู่ ถ้างั้นรวมกัน โอ้ย โอ้โห แม่ง โอ้ เคลื่อนที่ช้าชิบหาย มันมีลูกตามา ตายแล้วชิบหายแล้วกู สงสัยเราต้องเคลื่อนที่เร็วอ่ะ แย่ตายใช่ไหม อยู่ในบ้านน้องปิ่นเนี่ยก็มี น้องปิ่นคือใครครับทุกคน เอ้ยมาเหรอ มาหาพ่อเหรอ มาพ่อเหรอ ไปชิบหาย ชิบหายแล้วไงกู ชิบหาย กูไม่ช่วยหมอนั่นไม่ได้ แย่ ช่วยตัวนี้ได้แล้ว ทุกคนเราสู้ด้วยตัวนี้ได้แล้ว โอเค เราเติบโตมาแล้ว เรียกว่าเจ็ดกูตกโตแล้ว โอเค เติบโตแล้ว นี่มันหน้าตาแบบนี้ตัวเธอจะเป็นผืนโอเคทุกคน สายเตะทุกคนหาแท้ อือหือ ไฟกระแทะครับ ไอ้นี่ไม่สามารถโดนได้จ้ะถึงเนี่ย ตกใจนะ เอาเสาหลักไฟแล้วกัน ผมเป็นเสาหลักไฟอ่ะ ซึ่งตัวละครนี้ผมชอบเป็นสุดๆ ไป ปลงบังเปงปลงบังเปงปลงเปงเปง อ่ะครั้งสุดท้ายของแก ปลงบังเปงเอ้ย ได้แล้ว วู้ กูสบายดีแล้ว ไป ช่วยดี เอ้ย ไอ้น้ำแข็งไม่ได้เว้ย กูสู้ได้ ได้อยู่กูสู้น้ำไม่ได้ แอะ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  สำหรับไฟมันไม่สามารถสู้น้ำได้หรอก เอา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 เหรอเอาเหรอเอาเหรอ อุ้ยน้ำแข็งจะมา จำมึงมอง ดูแบบ ทุกคน เนี่ยมันใกล้ๆมากเลยเว้ยมันหาก็พอมึงเหรอ แย่ แม่วิ่ง เตะก่อนเตะแม่งเตะแม่งเตะโอ้ย เตะเตะเตะโอ้ยมามามาเหรอมาเหรอมาเหรอมาหาเรื่องกูได้ไง จับได้แล้วจ้ามึงเซ็ตกูเซ็ตกูไม่เจอกันดีแล้วครับน้ำแข็งมาแล้ว ไม่เสร็จกูหรอก นี่เตะแน่นอนมึง กูไม่น่ามาเลย มันมีตัวหนึ่งที่แบบมันจะให้ผมเคลื่อนที่ช้ามาก เอ้ย มาเหรอมาเหรอ ไป ปลงปังเป็นปลงเป็นเป็น เล่นหลายครั้งไม่ได้หรอกเดี๋ยวเน็ตกาก เอ้ย เอ้ยกูเด็ก โอ้ย เอ้ยน้ำแข็งมาจากไหน ชิบหายชิบหายไงกูสู้ตัวเดียวก็ได้ ไม่ก็มาช่วยว้ายว้าย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ชิบหายแม่ง ไอ้เหี้ยขอบคุณที่ช่วยนะแต่ตุยก่อนกูตาย ขอบ เคกับละอูเลย เฮ้ย เอ้ยมาข้างหลังกูเหรอ เอ๊ะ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 เสร็จกูเสร็จกูเด้เสร็จกู แม่ง ไปแล้วหนึ่งตัว ผมหาก็จะก่อนหาเหยื่อ เหยื่อมาตัวไหนมันก็ต้องตาย ไอตัวนี้ผมสู้ไม่ไหวหรอก แอลรีบายแล้วไงกูอ้าว เด็ดกากไอ้เหี้ย What the hell is that? กว่าจะกลับมาได้สักที ไอ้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  no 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 wait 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 ช่วย ไอ้เหี้ยมันเก็บเป็น ก็โอ้โหเหรอ มึงเอาอะไร อ่ายังไงยังไงมึงอะยังไง โอ้ยตายแล้วยัดแม่งด้วย ใครก็จะช่วยกูด้วย ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรโอ้ my god แต่กู ยิบหาย ใครเป็นจะสู้ได้วะกูอะไม่ไหว กูเป็นเสาหลักไฟอ่ะแต่กูสู้น้ำแข็งได้อยู่นะ อีกอย่าง เฮ้ย เวลาของแกแล้ว
Three, two, one. Time's up.
หมดเวลา ใครจะเป็นผู้แข็งแกร่งขอไม่กูแล้วกัน ดูสิว่าใครจะได้ใครกันแน่ ดูสิว่าจะได้ใคร มาลุ้นกัน ดูสิว่า มันจะเยอะแค่ไหนโอ้ โอเคอย่างนั้น ผมก็ใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียงมากกว่าอีกอ่ะ ผมเป็นตัวผู้หญิงอ่ะโอ้จัดไป ก็ เลเวล ขอคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ค่ะจุ๊บ